สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากางเต็นท์ที่แคมปิ้งริมวังนะครับ จากกันไม่ได้กางเต็นท์มานาน เดี๋ยวมาดูมาดูสถานที่กัน แคมปิ้งริมวังนี่ที่กว้างขวางมากครับ จะกางติด วังเลย วังอะไรนี่วังอะไรไม่รู้ วังหอยวังกุ้งนะฮะ นะครับ วันนี้เราเหมาลานเลย ที่กว้างขวางมากนะครับ นี่ครับโอ้โหร่มรื่นสงบเงียบ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน เริ่มเลย เราจะกางเต็นท์บริเวณนี้ ครับ กางริมแม่น้ำเลยให้ริมวังเลย ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีสองห้องนะครับ ห้องน้ำมีแค่สองห้อง ตรงอยู่ใกล้ๆเลย เดี๋ยวพาไปดู ครับก็จะเป็น ไม้ไผ่ มีโถฉี่ นะครับ แล้วก็ อะไรก็จะเป็น ห้องส้วม ห้องอาบน้ำ ครับก็มีอยู่สองห้อง เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ สงบเงียบมากฮะ วันนี้เรามาเหมาลานเลย มากลางวันอาทิตย์ อือหือ ปลาเพียบเลย สามารถมาตกปลาได้นะครับ นี่ เดี๋ยว